5 บาทเด้อพี่น้องเอ้ย ปัดโธ่
ล้างให้เรียบร้อย
หอมชื่นใจ ผักกะแยงบ้านเฮาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ 104 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นสิไปพ้อลาว 106 แล้ววะ โลละ 250 นะ ไล่ทำทายอยู่พี่น้อง ลาดอีหลีความละว่า ฟ้าลาด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ผมอยู่ตลาดเช้าบ้านนาเจริญ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ตอนนี้ผมยังคันได้ข้ามถนนไปเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดเพิ่นสิอยู่ฝั่งขวามือ ถ้าเฮามาจากอำเภอตระการนะครับ ก่อนสิเข้าเขมราฐ ตลาดเพิ่นสิอยู่หน้าวัดบ้านนาเจริญเลยครับผม พู้นยาวเข้าไปข้างในพู้นละครับ แต่ว่าถ้าเฮาไปจากเขมราฐสิไปตระการไปอุบล ตลาดสิอยู่ฝั่งขวามือเด้อครับเด้อ แต่เฮามาจากตระการสิเข้าเขมราฐ ตลาดสิอยู่ฝั่งซ้ายมือครับผม โอ้ย บรรยากาศมื้อนี้หนาวแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ดีแน่จักหน่อยแดดกำลังออกแล้วพู้นนะพี่น้องเฮา โอ้ย ตลาดมื้อนี้ส่งเป็นคึกคักขนาดครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแล่นข้ามถนนก่อนครับ แป๊บหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ตลาดบ้านเฮา หลายผู้หลายคนเพิ่นก็แล้วไฮ่แล้วนาแล้วครับ ช่วงนี้ขายข้าวขายน้ำ หาเงินมาเลาะ โอ้โห หมากหอยเดือ โลเท่าไหร่ล่ะครับมื้อนี้หอยเดือ
มื้อนี้บ่ค่ะ ขาย 140
140 นะครับเด้อ
ขาย 160 ขาย 140
มันเป็นจังไหนมันคือสิโดดไปแท้
โดดไปโดดมา
มื้อนี้ 104 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ข่อยอีกนี่ 106
มื้ออื่นสิไปพ้อลาว 106 แล้ววะ เฝ้ามาเอามื้อนี้ 104 โอ้ <laughs> บักส้มหม้อก็มี กบนา ปลาหลด โอ้ย แต่ว่าปลาหลดลาวงามงามเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อคืนนี่แม่ค้าถืกเลข
โอ้ย โอ้ มื้อนี้ก็เลยลดลงจักหน่อย แม่ค้าหมาน <laughs> ไอ้ปลาหลดสดเจ้านี่โลเท่าไหร่ครับมื้อนี้คืองามแท้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ไอ้ 250
250 เด้อครับ ของเรา เห็ดบงเห็ดบด มีทุกอย่าง กบนา
ปลาลูกเขย
ว่าหอยเดือมื้อนี้ราคาพิเศษ 140 นะครับเด้อ ฟ้าวมาซื้อ มื้ออื่นนี่มันสิแพงขึ้นเด้อเราว่า มื้อนี้เราหมาน มื้อคืนเราหมาน เราก็เลยขายถืกครับผม นะพี่น้อง ผักมีสี่ใบแม่แล้วมานั่งขายส้มผักหน่อไม้ <laughs> นะพี่น้อง ดูละ ไปย่างลงไปนำกันครับ โอ้ย ปลาเราบ่ค่อยมีเด้อมื้อนี้ ปลาเราบ่ค่อยมี มีแต่เห็ดบด เห็ดกาด้าง บักถั่ว โอ้ย คึกคักหลายพี่น้อง ยาวลงไปสุดคือเก่าแล้วครับ นี่หยังละบานทางนั่น <laughs> เออ มันหุ่มนี่หยังกันก็ทางนั่น โอ้ ปลา ด มันกะโพด เชื่อมแล้วแม่นบ่แม่นี่
บ่ค่ะ
โอ้ ปอกให้ซื่อๆ
แม่น แช่น้ำปูน แช่น้ำเกลือ เอาไปเชื่อมเอาเลย
เป็นโลบ่ครับนี่ เฮ็ดจั่งใด
อันถุงละ 100 2 โลจ้ะ
โอ้ 2 โล
ถุงละโลจ้ะ
บักขามยักษ์แล้ววะ <laughs> บักขามใหญ่ ขามปลาหมึก โอ้ นะ หมกหมกหน่อไม้ ลาบเป็ด ลาบไก่ อีปูนา โอ้ย ยามนี้เนาะพี่น้องเนาะ แนวอยู่แนวกินหลายครับบ้านเฮาช่วงนี้ แล้วข้าวแล้วน้ำ โอ้ โอ้ย คนนะพี่น้อง มึงเข้าไปข้างในพุ้นนะ แฮงคัก เออ ยังมีอีกตัวนี้ กินรอกินโปม เท่าไหร่ล่ะครับมื้อนี้ 100 ต่อ 103 เด้อครับเด้อ กำลังนับคือเก่าเราเลย 100 ต่อ 130 บาท หอยเดือก็มี บักกะบก กบนา โอ้ คักขนาดเด้อครับเด้อ นะ โตใหญ่ๆ คือเก่าแหละ กิโปมกิลอ บักหอยเดือเรา เรานับอยู่ข้างหลัง พู้น สองสามกระสอบข้างบน 100 ต่อ 130 กำลังแพ็คถุงเลย บาดนี้มันสิหนีบมือคน ขุดมาใหม่ๆ เลย ปูนา ปูหนาวเหรอ คนหนาวก็บ่จักเลยพ่อน่ะ ยัดเข้าถุงก็บ่เข้า เดี๋ยวมันหนีบมือนี่สิซืนอยู่ดอก เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ โอ้ บักหอยกับบักหอยขัว ตัวนี้มันเชอรี่บ่แม่ เฮ้ย อย่างนี้ เฮ้ย บักหอยโข่งเฮา โอ้ บักเชอรี่มันเข้าไงแล้ว มันหนาวแล้วพี่น้อง นี่ปูนาเรา ผักกาดเดา บักแตง อีปูนา เฮ็ดถุงจักบาทนะแม่ปูนา
ถุงละ 20
ถุงละ 20 บาทคือเก่าเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ถุงละ 20 คือเก่า
10 บาทจ้า
โอ้ย ฮอดยามปลูกแล้วเด้อ บาดผู้มักปลูกพี่น้องงามๆ เลย จุ่มหนึ่งได้เป็น 10 เป็น 20 ต้นพุ้นนะ โอ้ แม่นอิหยังน่ะพ่อ กระสอบหยังน่ะ โอ้ อันแหนแดงน่ะพ่อ สอบแหนแดงเราบ่ทันเทอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แหนแดง โอ้ เขาเจ้าสั่งสอบเท่าไหร่นะครับ
โอ้ย เอาไปนำเด้
โลละ 10 บาท เอาไปเทลงหนองสามื้อนั้น เทไปคราวหนึ่งมันคือบ่กิน มันบ่ฮู้จักบ่จัก เผลอแป๊บหนึ่ง บ่เหลือแม้แต่จุ่มเดียว <laughs> กินหล่อนดีขนาด เอาไปมื้อนั้น เอาไปให้ปลานั่นแหล้ว ผมไปเทลงหนองสา เทลงตอนแรกมันบ่กินน่ะนะครับ มันบ่ฮู้จักบ่จัก ย่างไปเลาะเล่นคราวหนึ่งกลับมา เอาแปนเลือดเติดปัดโธ่ <laughs> ซื้อไป 20 บาทมื้อนะ <laughs> โอ้ เนี่ยปลาไหลใหญ่ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮายามนี้เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ก็บักหอยน้อย บักหอยเชอรี่ ถุงละ 20 โอ้ย
เดี๋ยวผักอีตู่ก็มีเด้อ
ใหญ่เอี่ยม ถุงละ 140 บาท ไข่เป็ดแล้วก็เก็บมาใหม่ๆ ไข่ไก่ แนวอยู่แนวกิน พ่อเฮ็ดถุงจักบาทนะไข่เป็ด ถุงละ 50 บาท ถุงละ 50 บาทเด้อพี่น้องเด้อ แหนแดงกะมี บักบงบักบวบ อู้ หลายอย่างแนวอยู่แนวกินบ้านเฮา ไล่บ่หวาดบ่ไหว ยามนี้แฮงหลายเด้อพี่น้องเด้อ คนกำลังมาแล้ว เพราะอากาศมันกำลังเริ่มสิแดดออก แดดออกแล้ว พาพี่พาน้องเบิ่งจังได๋แหละนะ คนกำลังเริ่มหลั่งมาแล้วพี่น้อง เราสิเบิ่งผักกะแยงอยู่ดอก มื้อนี้หามีผักกะแยงพี่น้อง ไป เอา ย่างไปเบิ่งข้างในต่อ โอ้ย พุ้นล่ะ สำหรับผู้ใดมักปลูกพี่น้องเอ้ย แม่เรา มีทุกอย่าง บักพริก บักเขือ ผักกาด กะหล่ำ สะระแหน่ แบบเป็นหน่วยแล้วก็มี <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ผักอีตู่ ละ
ได้มา 50 โลแม่ แล้วซ้ำนี่ล่ะ 10 บาทจ้า อัน
ปลาลงปลาหลาดเราก็มีเด้อบัดนี้
แม่น กะหลาด กะหลาดอีหลีเด้อ กะหลาด
หลาดอีหลีใส่ผมเบิ่งกันน่ะ ปลาหลาดอีหลี โอ้ เบิ่งแหน่ลายเพิ่นพี่น้อง ปลาหลาด ปลาหลาดแล้วว่ะ โอ้ โลส่ำกันบ่ครับ กับปลานี่คือแพงกว่าอยู่
ส่ำกันค่ะ
โลเท่าไหร่
250 ค่ะ
โลละ 250 นะ ลายทำทายอยู่พี่น้อง หลาดอีหลีความละว่า <laughs> ปลาหลาด ปลาหลาด โลละ 250 บาท โอ้ย บางเนี่ยลาย ปิ้งเฮิมๆ จี่ข่าตำใส่ลาบบัดนี้ เฮ้ย คักขนาด หนาวๆ จังสิ เออ เลือกเอาโลดพอ เอาปนกันโลดกับปลาหลดนำ <laughs> ปลาหลาด
อุ้ย มื้อก่อนเห็นเขาเจ้าออกไปจากกัน
ตัวใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ เตาซ้อน
บาทแม่
พอเราเลือกปลาหลาดไปปิ้งกับตำบักถั่วปีแล้ววะ โอ้ เห็ดอัน เห็ดบดโลเท่าไหร่ซั่นครับมื้อนี้ 160 เด้อครับเด้อ บักหอยขัวก็มีแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วก็จังซี่แหละ กบนาพุ้นนะ เอ้ย หอยเดือผักแล้วครับ โอ้ย แดดออกแล้วบัดนี้ ว้าด ย้อนแสงอย่างคักเลยเนาะ <laughs> ได้เห็ดบดแล้วลืมเห็ดกระด้างซ้ำเล่า โอ้ย หลายอย่างหลาย <laughs> ไปพี่น้อง เอาไปเบิ่งข้างในนำกัน ละ บรรยากาศ <laughs> ใส่ละแผง โอ้ <laughs> มายืนฟิงแดด <laughs> มายืนฟิงแดดเลยครับ หนาว แดดกำลังออกแล้ว เนี่ยเรา เบิ่งเด้อพี่น้อง เอาเข้าบ่ได้ ว่าสิเบิ่งผักกะแยง คือบ่มีผักกะแยงมื้อนี้ ผักกะแยงคือบ่มี บ่มีผักกะแยงบ่แม่ มันเริ่มออกดอก มันเริ่มแก่แล้วเนาะครับเนาะ <laughs> ครับ มันเกี่ยวข้าวแล้ว รถเกี่ยวข้าวยำเบิดแล้วบ่จัก รถเกี่ยวข้าวยำใส่ขี้ตมแล้วพี่น้อง ตอนนั้นก็พอมีอยู่ดอก เพิ่นก็บ่ได้เก็บมานะครับ มันเริ่มออกดอกแล้ว แต่ว่าดอกมันก็หอมคือเก่า กินได้คือเก่าครับ ผักกะแยงบ้านเฮา ออกดอกแฮงหอมนะ <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง แล้วย่างเข้าไปเบิ่งตากแดดไป อู้ย อุ่นดีขนาดเลย ถืกแดด โอ้นะ มันหยังละบาดเนี่ย
9 บาท พ่อมาเอาเงิน พ่อมาเอาเงิน
ปลาดุก
เลือกเลยค่ะ
อีหยัง อีหยังนี่ครับ
แก้วค่ะ
ถุงเท่าไหร่พี่ ถุงใหญ่นี่บ่ครับ 80 บาทอ๋อ
ค่ะ โลละ
ถุงใหญ่ 80 ถุงน้อย โอ้ แล้วหลืบให้เรียบร้อย ต้มสุกเรียบร้อย 80 บาทเลยครับ เอ็นแก้ว ปลาดุกก็มี โอ้ โอ้
มาร้อยเดียวนะ มันไปเรียก 500 บ่ได้กินแต่กระตาด้วยกินไปนอน
เห็นไหม คนหุ่มอยู่นะ แม่เรา นี่แหละครับ นอกจากได้อยู่ได้กินกันนี่ละขายดีช่วงนี้ เสื้อผ้านี่แหละครับ เสื้อแขนยาว มันหนาว เย็นขนาดเด้อพี่น้องเด้อ สิเย็นแฮงสิเป็นช่วงเช้าๆกับช่วงแลงๆ เทิงลม นี่สวยมากแน่ ไคแน่ มื้อนี้มีแดดออกนะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งนำกันโซนทางพุ่นเลย
บาท เร่งเร็วไว เข้ามาตามกระแสเสียง เลือกดูเลือกชม มาดูของที่ท่านต้องการ
แดดกำลังออกแล้ว
นำสินค้าจากโรงงานมาลดกระหน่ำแบบล้างสต็อกกันเลยทีเดียว
แน่พี่น้อง ตลาดเช้าบ้านนาเจริญ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐเด้อครับเด้อ ทุกเช้าวันเสาร์ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา อาหารตามฤดูกาล โอ้ย แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าสิคึกคักเป็นพิเศษครับ เพราะว่า เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวแล้ว ขายข้าวแล้ว ได้เงินแล้ว ก็มาหาช็อปหาซื้อของ เป็นเรื่องธรรมดาครับ แนวอยู่แนวกินไปไหนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณเลี้ยงงัวด้วยครับเด้อ ว่าเลาะตลาดคือกัน เป็นยังไงทางพุ้น
ทางนั้นก็คนหลาย
แล้วเราว่าข้าวน้ำ
แล้ว แล้วครับ
แล้ว แล้ว ผมไปหาฟังลำบ่บัด
ฮะ ไปลำบ่ได้
ครับผม ครับ นั่นแหละ
ที่ขัดรองเท้า ที่คีบน้ำแข็ง
นั่นแหละพี่น้อง บรรยากาศคึกคัก ถือว่าคึกคักเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่ง แห่งสวยแห่งคนก็แห่งเริ่มมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศ ตลาดนัดบ้านเฮา ตลาดนัดบ้านนอกครับ บ่อึดแนวอยู่แนวกิน ช่วงนี้ผักกะเดาก็เริ่มออกแล้ว <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงก็อยากแหบๆ แหน่จักหน่อยดอก มันก็หนาวหลาย ตลาดนัดบ้านเฮาครับพี่น้อง บ่อึดแนวอยู่แนวกิน อาหารตามฤดูกาล อาหารอีสานบ้านเฮา แนวอยู่แนวกิน ช่วงนี้หลักๆ ก็สิเป็นหอยนา มีปูนา กบนา ผักก็มาแต่นา มีแต่แนวแต่ไฮ่แต่นาเด้อพี่น้องเด้อ ผักก็งามงามช่วงนี้ สำหรับผู้ใดกำลังมักปลูก จักหน่อยนี่แฮงสิคักแล้วพี่น้อง เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ฮ้องก็เริ่มปลูกนะครับ แล้วไฮ่แล้วนาแล้วก็ฮ้องก็ไถ ฮ้องก็สิปลูก
ขายดี ขายดี
กล้วย กล้วย โอ้ย
กล้วยก็ถูกจ้ะ
นะครับ กล้วยครับ พวกกล้วย พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดบ้านนอกเฮา บรรยากาศ เนาะ เบิ่งบรรยากาศพุ้นน่ะ เฒ่าผู้แก่ นั่งขายของ หวด หวดนึ่งข้าว ม้วย ครับ พี่น้องว่าอยากเบิ่งเครื่องจักสานพวกตะกร้า ติ๊บคงติ๊บข้าว เดี๋ยวมื้ออื่นตลาดเช้าวันอาทิตย์ผมสิไปถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปสอบถามราคาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่ามันจั่งใดกันล่ะ งามๆ เลยครับ ตลาดเช้าวันอาทิตย์สิมีพวกติ๊บคงติ๊บข้าว หวด ม้วย โอ้ หลายอย่างครับ เครื่องจักสาน เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่ง
20 อันนั้นก็ 20 นี่ก็ 20 กินได้เลยก็ 20 จักมันเป็นหยังจังมันไปซื้อยอดบ่เรียกว่าตัวบ่ยอด
นี่พี่น้อง กำลังขึ้นไปข้างบนพุ้นละ โอ้ เห็ดบดมันจุ่มเนี่ย โอ้นะพี่น้อง เฮาย่างขึ้นมาฮอดอีกมุมหนึ่งแล้ว โอ้ แดดกำลังออกละ โอ้ย อุ่นดีเลยพี่น้องเด้อ ตากแดด โอ้ ฝั่งพุ้นก็มีนะครับ ข้าวมันไก่ ไก่ย่างวิเชียรบุรี กระเทียมหอม ตัวบุตรส้มผัก ผักสด มีเบิด ยาวไปพุ้นละครับ ไปพุ้นก็สิไปตำบลขามป้อมครับผม ตำบลขามป้อม แต่มาทางนี้เฮาก็สิออกไปอำเภอเขมราฐ แดดกำลังออกแล้ว กำสดๆ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจั่งย่างย้อนกลับเข้าไปเบิ่งครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อน เพิ่งอีกอย่างหนึ่งยืนอยู่นี่มันอุ่นดีนะพี่น้อง ตากแดด <laughs> หนาวหลาย ยืนผิงแดดอยู่นี่คือเป็นสิอุ่นๆ หวดม้วยพอแล้ว
ยังได้บ่ได้ขาย
หนาวหนาว คนหุ้มกล้วยปะเนี่ย คักขนาดนะครับเด้อกล้วย โอ้
กล้วยนี่นี่จักบาท
15 แม่
โอ้ 10 บาทบ่ได้
10 บาทตัวนี้ค่ะ
หวีละ 10 บาท 15 บาท 20 บาท คนหุ้มแล้ว
มันผม เขาซื้ออยู่แล้วของผมบริษัทมัน
คนหูละ 10 บาท 15 บาท
ของผมเป็นต้น
20 บาท
ปั๊มก็คือปั๊มต้น ยัง คุณยายกำลัง
เรา
นี่นะพี่น้อง
มาลดระดับ ทุกอย่าง 10 บาท 10 บาทเท่านั้นครับ เดินมาเร็วๆ ไวๆ รีบเข้ามาตามกระแสเสียง สินค้าถูกๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อย รีบ รีบเร่งเร็วไว วันนี้เราได้นำสินค้าจากโรงงานมาลดกระหน่ำแบบล้างสต็อกทุกอย่าง 10 บาท 10 บาทเท่านั้นครับ ผ้ากันเปื้อนก็ 10 บาท เข็มกลัดชุดเมจิก ชุดขูดมะละกอก็ 10 บาท มีดคัตเตอร์ก็แผงละ 10 บาท พวงกุญแจก็ 10 บาท ชุดไม้บรรทัดยาว แปรงขนทอง ดินสอดำ ไฟแช็กสามอัน ชุดกรรไกรเทปก็ 10 บาท
โอ้ย คนหลายขนาดครับเด้อ แกนี่มา โอ้ย นะ
ยังกินเย็นไม่เสร็จ
นี่พี่น้อง แล้วไผมักแบบสำเร็จก็มีนะครับเด้อ ปิ้งให้ย่างให้เรียบร้อย ปลานิล ปลาดุก พุ้นนะ หมกปลา หรือสิเอาไปเฮ็ดเองพุ้นนะ คั่วให้บ่คั่วให้มีเบิด บักหอยก็มี ปลาดุก ปลานิล หอยขม ตลาดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญครับ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โอ้ เขาย่างกลับมาทางนี้บาดมันสิกลายเป็นย่างย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบรรยากาศก็ได้คือกันอยู่ครับ แต่ว่ามันนั่นสิย้อนแสง
จ้ะ อันนั้นมันน่ะนะยาย โอ้ เอามา
แล้วบ่ ครับ จั่งใดแม่ หนาวอยู่บ่ อย่าเว้าติหนาว อย่าเว้าถึงมันหนาวแล้ววะ แต่เราขาย โอ้ย บ่เห็นหุงเลย ย้อนแสงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไง เอาออกมาทางพี้มันแฮงคึกคักเด้อครับเด้อ สวยมาก นี่แม่นอีหยังเลยเนี่ย โอ้ เห็ดบด ปลาเอียดโลละ 100 เห็ดบดกองละ 50 บาทเด้อครับเด้อ เป็นโลเป็นกองกะขาย ถั่ว ปูปลาหน้าน้ำ หลายขนาดครับ นะ เบิ่งผักกะแยงอยู่หั่นกันนะ คือเห็นคืองามๆ ผักกะแยงกันนะ
มันด่าเก่งเมียก็ได้
<laughs>
บ่ด่าไปอยู่นี่
โอ้
ตาใจหวานเสียด่าผัวน่ะ เอาว่า โอ้ย ตายก็ดอก
เนี่ยพี่น้อง โอ้ย คนหลายขนาดเด้อครับเด้อ นะ โอ้ย มาพ้อผักกะแยงแล้วบาดนี่ กำจักบาทนี่ครับ
5 บาทค่ะ
5 บาทเด้อพี่น้องเอ้ย ปัดโธ่
ล้างให้เรียบร้อย
หอมชื่นใจ ผักกะแยงบ้านเฮาเด้อครับเด้อ นี่นะ งามๆ เลย อุ้ย ปาด
กะแยงบ้านเฮาหอมเด้
หอมอีหลีเด้อครับเด้อ เอา สามสี่กำนี่ละ ไปเสร็จเป็นกินกับตำกล้วย คือสิเข้ากันกันอย่าง <laughs> ครับ
ไปเด้อน่ะ แขวนไว้ห่ม
ฮะ
แขวนไว้ห่มมันเป็นสีเขียวได้
โอ้
เอาไปใส่แดด ตายสี
ครับ เนี่ย อีปูนา
ล้างสะอาดแล้ว
ปูนาเพิ่นขุดเอาบ่นี่ครับ ปูนาบ้านเฮา <laughs> 20 บาท
เนี่ยค่ะ
ว่ามันคือมีแต่ตัวแม่แท้เนาะ มันไงพี่น้อง มันเป็นปิ้งจังซี่ เป็นปูแม่ ขุดเอง
คำว่า
<laughs> ปูนาขุดเองแล้วว่ะ โอ้ ครับ 20 บาทเนาะครับ ขอบคุณครับ นั่นนะ กำละ 5 บาทเด้อพี่น้อง ผักกะแยง <laughs> โพดโพ นี่นะ คนมันหลายคักแท้บาดนี่ องค์ซอยนี่ไปบ่ได้เลย คักขนาดครับ บรรยากาศมื้อนี้ แดดกำลังออก คนกำลังเริ่มมาแล้ว คักขนาดเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ตลาดนัดบ้านเฮา ตลาดเช้า ตลาดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญครับ ทุกเช้าวันเสาร์ ตลาดเช้าบ้านนาเจริญ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีเด้อ พี่น้องเด้อ ได้อยู่ได้กินบ้านเฮา พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งวิถีชีวิตแบบบ้านๆ เฮาครับผม